สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของทั่วไทยนิวนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบนาที ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธเนี่ยเริ่ม เดินธุดงค์ออกจากวัดร่องห้านะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพหลโยธินนะครับวันนี้จะใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอพานนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะเยอะแยะมากมายมาอำนวยความสะดวกกันนะครับหลายหน่วยงานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของสยามรวมใจปู่อินกู้ชีพเจริญเมืองนะครับแล้วก็มีกู้ชีพสายขาว อ่ะเช้านี้เห็นกันเท่านี้ก่อนนะฮะแต่ว่าก็มากันแต่มืดเลยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับมาอำนวยความสะดวกนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะ แล้วก็ต้องฝากบอกนะฮะทุกท่านที่รออยู่ด้านหน้าให้ใจเย็นๆสักนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่านำปัจจัยเนี่ยมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ และนี่ก็อีกประมาณห้าเมตร ก็จะเดินหลุดประตูซุ้มวัดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าคณะศรัทธาเนี่ยหลังจากที่มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับกันแล้ว ก็มานั่งรอนะครับส่งหลวงตาบุญชื่น กราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยนะฮะ เบล ลำโพงเก็บเลย แม่เช้านี้นะฮะบรรยากาศนี่ต้องบอกเลยว่า เป็นบรรยากาศที่อิ่มบุญกันจริงๆนะครับตั้งแต่เมื่อเช้ามืดแล้วนะฮะ ใส่บาตรกันตอนเวลาประมาณตีห้า ตีห้าห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็มีการ รับบาตรเพื่อโปรดญาติโยมนะครับ แล้วก็ฉันเช้าเสร็จท่านก็เดินธุดงค์ต่อทันทีนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ รับชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงเพจเป็นข่าวแล้วก็สถานีทีวีออนไลน์ต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณของทางทั่วไทยนิวไปออกอากาศนะครับก็เรานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะและนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีฮะ ขณะนี้เนี่ยกำลังจะ เดินธุดงค์ออกมาถึงถนน ด้านหน้าวัดร่องห้านะฮะท่านผู้ชม สำหรับสิ่งของที่พุทธศาสนิกชนนะฮะคณะศรัทธาเนี่ยนำมาถวาย หลวงตาท่านไม่ได้เอาไปไหนนะฮะก็นำไปบริจาคทั้งหมดนะครับ
ได้
ได้ได้ได้ต้องได้เลยโห โอ้ลูกพี่ใหญ่สั่งต้องได้เนี่ย จัดเลยเดิน
เดินไปเลยเดินไปไหนเดินไปเลย
ก็เนี่ยเดินนี่ เออดีมากนะอันนี้ก็เป็นนะฮะแม่ลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์บอยเนี่ยมานั่งรอ ขอพร อ่าเดี๋ยวจะส่งกลับบ้านแล้วนะฮะ บอกปู่ไปหาหมอบอกปู่ บอกปู่ด้วยบอกยังเช้าบอก โอ้ยเป็นขอบคุณมากโอ้ยน่ารักจริงๆ ยังไม่ได้ยินบล็อกมาหาเลยโห ผู้หญิงเดินทางหน่อยไปลำหน้าเลยลูก ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ที่มาอำนวยความสะดวก จากสภ.แม่ลาวนะฮะนี่ก็เป็นสุดเขตแล้วนะฮะเดี๋ยวอีก ข้ามฝั่งถนนไปเขาเรียกอะไรข้ามคลองนะไม่ฝั่งถนน อ่ะเราจะเดี๋ยวเดินนะฮะเลี้ยวเข้าใต้สะพานนะครับ ทางต่างระดับ ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ หลังจากสะพานไปแล้วก็จะเป็นเขตของพานแล้วนะฮะก็จะสุดเขตแม่ลาวแล้ว ก็นี่กลับมาแล้วนะฮะหลายคนถามหาฮะ ลุงจันไปไหนลุงจันมาแล้วนะฮะ อ่านี่ก็ลองไม้กันสั่นตัวใหม่สักหน่อยนะฮะ ไม้กันสั่นตัวนี้ก็ได้มาจากเฮียปาโมดนะฮะจากชลบุรี ส่งมาให้สองตัว ไว้ ใช้สลับกันในการไลฟ์สดนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีโทรศัพท์มาให้อีกนะครับไลฟ์กันแบบต่อเนื่องเลยแบตหมดไม่กลัวแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังกลัวอยู่เพราะใช้เครื่องเดียวอยู่โทรศัพท์นี่ต้องพักชาร์จแบตตลอดมาร้อนด้วยนะฮะ เดี๋ยวเฮียปาโมดบอกอ้าวเดี๋ยวเฮียเอาของเก่าไปให้หรือจะของใหม่ก็ยังไม่รู้เลย คนนี้ก็ชอบให้ของใหม่ซะด้วย ไม่ได้ขอนะให้กันเฉยๆเลยนะฮะ นี่จัดไม้กันสั่นมาให้สองตัวโอ้โหพกกันนี่เดินกันนี่หลัง หลังนี่โอ้โหงอเลยนะฮะตอนนี้ เฮียปาโมดเขาจัดมาให้ ไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จแบตแบตหมดเลยนะฮะตอนนี้สำหรับไม้กันสั่น แหมก็ใช้ดีจริงๆนะฮะภาพนี่ smooth นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูฮะแป๊บไปเนี่ยฮะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ Make in China นะฮะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยโอ้โหคับจอเหมือน ยู เอส เอ เลย สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมอยู่ฮะโอ้โหเมื่อคืนนี้คุณแม่ผมฮะโทรศัพท์มากันตอนดึกเลย แม่เราก็นึกว่าแม่คนอื่นนะชมที่ไหนได้แม่เราก็ชมอยู่เหมือนกันนะฮะ แม่ผมโทรมาบอกแม่เวลาไลฟ์สดพูดให้มันเพราะหน่อยสิพูดไม่เพราะเลยแม่ เดี๋ยววันนี้ต้องพูดเพราะซะหน่อยเดี๋ยวคุณนายแม่ฟังอยู่จะโทรมาว่ากันอีก จอดรถคันเหลืองก็ไปจอดรอนะฮะบริเวณเชิงสะพานข้างหน้าแล้วนะฮะ อ่า จะเห็นไกลๆอยู่ฮะประมาณ สามร้อยเมตรนะฮะข้างหน้า เมื่อวานนี้ก็กระจกลั่นนะฮะแตกไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้หลุดก็ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยว ผ่านร้านเปลี่ยนกระจกที่ต้องหาเปลี่ยนกระจกกัน ก็งงกันอยู่ๆอากาศร้อนจัดหรือยังไงไม่รู้ฮะ แม่กระจกลั่นแตกเลยนะฮะ จะลงเพจ โอ้ไม่บอกว่าถ่ายรูปจะได้แอคหน่อยปะโถเอ้ย เดินตัวรีบๆให้ผอมๆหน่อย ไม่ทันแล้ว โอ้ขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณมากฮะเนี่ยไม่ดูหน้าหน่อยอืม ซื้ออะไรฮะสกอตมาให้นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวถามก่อน
อยู่แม่ลาวเนี่ยค่ะ
แม่ลาว
ลองทานเนี่ยแล้ว
อืมแล้วนึกยังไงซื้อมาให้ผมเนี่ย
จะได้มีแรงถึงหลวงปู่
โอ้น่ารักจริงๆเลยสาวแม่ลาวนะฮะแม่ซื้อสกอตมาให้ลังนกมาให้สองอ่าสสกอตซุปไก่สกัดมาให้สองขวด โอ้โห วันนี้เดี๋ยวเดินทั้งวัน สกอตนะฮะดีด
เดินทุกวันอะเนาะ
เดินทุกวันฮะ แต่ว่าก็นั่งรถบ้าง มันต้องหลบต้องอู้กันบ้าง
ต้องหลบต้อง
ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว
ธรรมดาเนาะ
จะหลบจะอู้ก็ต้องหูตาไว
ผ่าน
ท่านเดินสิครับ
อ๋อ
เดินธุดงค์ฮะไม่ได้นั่งรถธุดงค์จ้ะ
อ๋อเดิน
จ้ะ แม่วันนี้นายกเอกฮะของกู้ชีพเจริญเมือง ก็ส่ง เจ้าหน้าที่อาสามาช่วยแหม่เข้มแข็งกันจริงๆนะฮะทีมนี้ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นะผมนี่พกย่ามมาเหมาะเลยเนาะมีคนเอาของมาให้นะฮะพวกแฟนคลับเนี่ยผมก็ยัดย่ามผมไว้ก่อน หนักเลยนะฮะตอนนี้ ลุงจันตื่นตอนไหนฮะลุงจันฮะ
ตีสองทุกวัน
วันนี้ตื่นตีสอง
<laughs>
ผมตื่นตีสามสี่ห้าทุกวัน
เอาเปรียบผม
โอ้ผมต้องมารอบหลังฮะ
<laughs> มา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 ผัดสอง
เพราะ ผมมาผัดสามแล้วฮะตอนนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยหลายคนผมเห็นกู้ภัยมาเยอะผมนอนต่อ
เออผัดสามแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเนี่ย
<laughs>
มามาดีกว่าไม่มา
ไม่ให้กู้ภัยนั่งก่อนแล้วเรามาสายหน่อยได้เพราะรู้แล้วมีคนอยู่กับหลวงตาแน่
มาดีกว่าไม่มา
อ่าต้องมานี่ตั้งปลุกออโต้อยู่แล้วตีสามสี่ห้า
ไม่ต้องอเมริกาปลูกเอง
เอารถมาโทษทีครับ แหมรถพี่นัน นึกว่ารถใคร ครับอ่าไม่ต้องวิ่งครับทันฮะแม่น้องๆนะฮะนักเรียนนะฮะจากโรงเรียนในโครงการส่งเสริมสุขภาพ นะฮะโรงเรียนอนุบาลแม่ลาวนะฮะมามานั่งรอกันนะฮะกราบไหว้หลวงตา รถรถจอดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอากัน โอ้โหเป็นภาพที่งดงามฮะคุณครูเนี่ยพานักเรียนมากราบไหว้ขอพรนะฮะแม่ เป็นการปลูกฝังนะครับให้น้องๆหนูๆเยาวชนนะฮะ ได้รู้ว่าพระพุทธศาสนาไทยเนี่ยนะครับความเลื่อมใสศรัทธาฮะก็จะปลูกฝังจิตใจครับของเด็กไทยต่อไปนะฮะก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วย ของโรงเรียนอนุบาลแม่ลาวแม่ต้องบอกเลยว่า เป็นภาพที่งดงามจริงๆฮะนี่ฮะโรงเรียนนะฮะ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ เรายังอยู่ในเขต ของอำเภอแม่ลาวอยู่นะฮะ กำลังจะเดินย้อนมาขึ้นสะพานนะฮะ เพื่อเข้าสู่ถนนพหลโยธิน อันนี้เนี่ยเราอยู่ถนนคู่ขนานนะฮะ อ่ายกมือสองมือครับสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับ อ่าสองมือครับอ่ายกสองมือประเคนพระสองมือครับ ประเคนพระสองมือเลยครับ
รอครับรอครับไม่ต้องก้มลงมากราบ
นะประเคนพระสองมือยกมือไหว้สองมือไม่ต้องก้มนะขอพรเลย เออระวังซิปลูกระวังซิประวังซิปเออซิป